โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้หล่อเลี้ยงกันและกันด้วยความรู้ โดยการแลกเปลี่ยนอัญมณีแห่งความรู้ ให้มีชีวิตอยู่ด้วยกันและกันด้วยความรักอย่างใหญ่ยิ่ง คำถามของเมอรีในวันนี้บนพื้นฐานของอะไรลูกๆสามารถคงความสุขอันไม่มีขีดจำกัดไว้ในขณะที่ลูกนั้นไม่สบายหรือกำลังจะผ่านการทรมานของกรรม คำตอบให้เติมนิสัยของการตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้ ถ้าการทรมานใดๆของกรรมเข้ามาหรือความเจ็บป่วยปรากฏ บอกตัวลูกเอง ฉันเดี๋ยวนี้ได้ครบ แปดสิบสี่ ชาติของฉันแล้ว นี่เป็นรองเท้าเก่าๆ ฉันจะต้องสะสางบัญชีกรรมเก่าๆของฉัน แล้วต่อมาฉันก็จะเป็นอิสระจากความเจ็บป่วยทุกชนิดถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติ มีความสุขอันใหญ่ยิ่ง เมื่อคนนั้นมาเป็นอิสระจากความเจ็บป่วยต่างๆทุกชนิด สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติ จุดแรกให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นนายเมล็ด ถอนการสัมผัสของลูกแล้วก็ฝึกฝนที่จะนั่งอยู่ในความเงียบ จุดที่สองตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้และคงอยู่อย่างมีความสุข สะสางการทรมานของกรรมเก่าๆของลูกในความสุข ให้พูดกับตัวลูกเอง ฉันได้ครบ แปดสิบสี่ ชาติของฉันแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ก็กำลังจะไปหาบาบา พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่ในสภาพที่สูงสุดของลูก แทนที่จะขอความนับถือ แล้วจงมาเป็นผู้ที่มีค่าที่จะได้รับการบูชาจากทุกๆคน ขอให้ลูกอยู่ในสภาพที่สูงสุดของลูกตลอดเวลา แทนที่จะขอต่อความนับถือ หรือและมาเป็นผู้ที่มีค่าควรได้รับการบูชาจากทุกๆคน ลูกบางคนคิดว่าพวกเขากำลังเคลื่อนไปข้างหน้า และคนอื่นๆนั้นไม่ได้ให้ความนับถือกับพวกเขาในการเคลื่อนไปข้างหน้า อย่างไรก็ตามแทนที่จะขอต่อความนับถือ ให้มีความนับถือต่อตัวลูกเองและคนอื่นๆต่อมาก็จะให้ความนับถือกับลูกโดยอัตโนมัติ การมีความนับถือต่อตัวลูกเองหมายถึงการมีประสบการณ์กับตัวลูกเอง มีเป็นดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่และสูงส่ง เมื่อเทวรูปนั้นอยู่บนที่นั่งของมันเอง มันก็มีค่าควรสักการะ ในทำนองเดียวกันเมื่อลูกนั้นอยู่ในสภาพที่สูงสุดของลูกได้ตลอดเวลาแล้ว ลูกก็จะมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะ ทุกๆคนนั้นจะให้ความนับถือกับลูกได้โดยอัตโนมัติ คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่ปฏิเสธมายาจะได้รับความเคารพจากทุกๆคน ผู้ที่ปฏิเสธมายาจะได้รับความเคารพจากทุกๆคน อัจฉะโอมชานติ